สวัสดี FC ทุกท่านครับแฟนคลับแฟนช่องผู้อยู่ทั้งบ้าน วันนี้แอดเองนำพาแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไปสุขุสุขคนตามตัวเลขแนวทางของล่างหลักสิบเจยังครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายคนหลายคนถ้าหลักกัดถามหาหลาย วันนี้รูปแบบแนวทางเสี่ยวบ้ารูปแบบใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าตามกันไปฟังพร้อมๆกันก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากไปนำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานพี่น้องก่อนจะชมคลิปนี้เนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องกดกระดิ่งติงๆไว้นำแน่เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดจากทั้งช่องครับไปก่อนลาสีไอห่างกลับไปฟังกันเจอย่างบรรบอกบรรจาครับเชิญครับ ดีเจ๊อย่างครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง FC หลายคนหลายคนถาครับพี่น้อง
ค่ะมาตามนัดค่ะ มื้อนี้บ่มาค่ำปานใดค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเฮานัดมื้อนี้ล่ะ
ฟัง มันเลยยัน
คือมันมีผู้มาอยู่บ้านให้ก็เลยจะมาลงให้ก่อนค่ะ
อ๋อ
มันจะไปธุระตอนแลงค่ะ ตอนแลงมีธุระก็เลยจะเฝ้ามาเฮ็ดให้ตะเวนค่ะ
โอ้ยวันนี้มีธุระ
10ล่างค่ะ
เออ
10ล่างค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ถ่านเนาะค่ะเนาะ
เขาถ่ายหลาย
งวดก่อน งวดก่อนมาตัวใดค่ะ
มา9ลอง5 5กับ9
ดูหลักฐานกันเนี่ย
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
หลักฐานค่ะ
นี่ครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับ
งวดที่ผ่านมาคือเขาบอกนะว่างวดที่ผ่านมาเห็นยากอีหลี ทำยากค่ะ
5กับ9
5กับ9ค่ะ
มาเขาเก่าหนึ่ง
ถ้างวดใดมันจะเป็นเศษระหว่าง5สูตรมันเป็นเศษ3กับ2นี่เขาก็จะเอาขึ้นแบบนี้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าท่านใดที่บ่มักร้องกับบ่หยิบจับค่ะ
อืม
ส่วน ท่านใดวิ่งกับวิ่งเน้นวิ่งร้องอันนี้ก็โอเคค่ะ ค
อืมื
อมาที่91เนาะ
แม่น
มาที่91ค่ะ อันนี้ผ่านค่ะ แต่ว่าบ่เข้าตัวเน้นค่ะ
โอ้บ่ขอตัวเนี่ย
บ่เข้าตัวเน้น
วันนี้ก็สิบ่ยากดอกจิ
วันนี้ก็ มันก็สิมีร้องของมันอยู่คือกันค่ะ
โอ้มีรอดด้วยกัน
แม่น เพราะว่าหาสูตรถ้ามันบ่ตรงโปะแต่ว่า ความมั่นใจทางไปตัวเด่นก่อนหลายกว่าค่ะ
อืม
ส่วน มันสิเป็นร้องตัวใดก็ท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่
เห็น ล่างหลักสิบครับพี่น้อง หลักสิบ
ล่างหลักสิบค่ะ แต่ว่าถ้าเขาให้ จังใดก็บ่แม่นว่าเน้นนะจ๊ะพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ
อ่า
พิจารณาเบิ่งก่อน
ไปเสี่ยงมาก่อน
แม่นไปพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบของสูตรของตัวเองหรือว่าเทียบที่สูตรของคนนั้นคนนี้
เออ
มักจังค่อยเอาค่ะ
อ่า
ถ้าบ่มักก็เบิ่งพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ
อ๋อเบิ่งไว้เป็นแนวทาง
งวดวันที่ 16เนาะ
16
16เดือน9 66 10ล่าง ตัวหนังสือก็บ่ค่อยงามหรอกค่ะเพราะว่าบ่ได้จบสูงแต่ว่า หัวคำนวณนี่ เรื่องเงินเรื่องคำในสุดยอดค่ะ <laughs> จำปริญญาในสูตรฉันบ่ได้หรอก สูตรคำนวณทั้งคำนวณแต่ว่าเฮาบ่เอาสูตรให้เบิ่งค่ะเพราะว่าเฮาบอกเลยว่าเฮาบ่เอาสูตรเบิ่งเพราะว่ามันมีสูตรเฮาสูตรของเพิ่นพร้อม
เอาคำนวณสิ อืม อืม
บางคนเพิ่นก็หวงบางคนเพิ่นก็ให้ตั้งแต่นั้นมาค่ะ
อืม
10ล่าง
10ล่างวันนี้
งวดวันที่16 เดือน 9ค่ะ
หลายคนหลายคนถ่า มันหลุดกันพี่น้องมันสิตรงจิตตรงใจไปกับแฟนช่องปะ
เดี๋ยวเด้อ คิดแต่เลขหลายหัวงอกเบิดนั่นแหละจ้ะ
มันบอกไปหลายรอบอ่ะ
คิดตั้งแต่เลขหลาย
ใส่สมองหลาย
<laughs> บ่มีเวลา
ใส่สมองหลาย
บ่มีเวลาย่อหงอกแล้วล่ะ
บ่มีเวลาฮอนที่ไปย่อม
คิดแต่เรื่องเลขเรื่องเบอร์
แต่ละมือบ่มีหยังเนาะพี่น้อง
เออ
แล้วคนมัก
คันบ่มักอะ
บ่คือกัน
คันเฮาบ่หากะย้านมันหลุดเนาะ
อืม
แต่เฮาบ่เซฟคันเฮาบ่หาข้อมูลเฮาก็ย้านนั่น FC หลุด
แน่นๆจักหน่อยติ
เฮาก็อยาก โอเคแน่นๆได้จักหน่อย10ล่างค่ะ ตัวนี้รองค่ะ
เอาพี่น้องไปตัวเลขครับ
สำหรับ10ล่างค่ะ
10ล่าง
เห็นไปเห็นชัดบ่
เดือน7
อยากขยับไปบ่
บ่ไปอย่างละ เดือน7รอง0เป็นจังได๋คือว่าเดือน7รอง0จะอย่าง
ศูนย์นี่ ขึ้นมากไหม
โอ้ศูนย์มักขึ้นมัก
ขึ้นมากค่ะขึ้นมากเขาเอาแต่จับมาเป็นรองไว้เพราะว่า
อืม
มันเป็นตัวเด่นแต่ว่ามันหลังเป็นเลขดับ
เออ เออ
คือศูนย์ค่ะ
ศูนย์ดับบ่
แมนศูนย์กระดับแต่ว่าจะมันเป็นเลขเด่นเขา
โอ้
มันเป็นเลขเด่นแต่ว่าเขาก็เลยว่าจับเป็นรองไว้ดีกว่า
เออ
มันมาแค่สองสูตรหนึ่ง
อ๋อ เรียนที่สุดคือ7บ่
เด่นที่สุดคือ7นี่เลยค่ะคือตัวนี้เลยเด่นสุด
อืม
วันนี้ ค่อนข้างมั่นใจว่า จะเป็นตัวเด่นค่ะ
อืม
ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นตัวเด่นค่ะ
อืม
ส่วนตัวรองนี่ มันมานำกันได้ค่ะ จับคู่กันได้เลยเนี่ยค่ะ
กอดข้อกันอมรอมมาก็ได้
กอดคอกันได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรวน
อ่า
สูตรวนเฮามาตัวรองเฮามาจับใส่แล้วถ้าเฮาจับไปข้างหน้าเฮาก็รอเลขลับหาล้านแล้วก็ หลักหน่วยมันมาใส่กันเลยค่ะ
มาใส่คู่หนึง
แมนเฮาก็จะใส่ข้างนี้ให้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือจัง รอเลขลับหาล้านเราได้ตัวใด
อ๋อ
ท่านใดที่มักเจ็ด สิเป็นเจ็ดใดไล่ไปค่ะ71 72 73 74ว่าไปค่ะ
อ่า
ส่วนท่านใดมักศูนย์ จะเอาศูนย์ใด05 06 07ว่าไปค่ะ
อ๋อ อันไหนมาก
แต่ว่าเขาก็มีครูแต่ว่าเจ๊ยังบอกตรงแล้วจับครูบ่เข้าจะเทีย
อ่า
ท่านใดอยากจับก็จับเองได้ค่ะ จับได้เลย
อ่า
เพราะว่าเขาอาจจะจับครูบ่ถูก
จับคู่บ่แม่น
แม่จับครูบ่แม่น
แต่ว่าสายวิ่งนี่บ่ได้ย่าน
สายวิ่งนี่ก็ว่าแม่น เซฟหลายอาจารย์อยู่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าห้าอาจารย์หกอาจารย์นี่สายวิ่งนี่สุดยอด งวดนี้นะมาเพิ่มอีกสองอาจารย์นะคะเป็นเจ็ดอาจารย์
ปัดโต
ถ้ารู้เป้ามาเลยคือเจ็ดเลยยิงมาเลย
อืม
ยิงมาเลยมามีศูนย์นี่อยู่สามเจ้าแค่สามเจ้าเอง
อืม
นอกนั้นเป็นเจ็ดทะลุมาเลย
เอาไงว่างวดนี้ใช้บุคลากรเจ็ดท่าน
ค่ะ เพราะว่ามีอาจารย์อีกสองท่านที่เข้ามานำ
อ๋อ
ที่เข้ามานำแต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งเราไม่ค่อยเข้าหมู่
อ่า
อาจารย์ท่านนั่นล่ะ เราไม่เข้าหมู่
อ่า
แต่ว่า ขอให้เราไปเป็น หลักจับ เดี๋ยวเขามาจับให้เขาจะมาจับให้ค่ะของเรา
เอาไงว่างวดนี้ใช้บุคลากรเจ็ดคนหมดเลยพี่น้อง
แมนถ้ามันแปลงจากหมู่เขาจะเอาเป็นมาเป็นตัวจับค่ะ ค่อนข้างมั่นใจที่เจ็ดค่ะ
มันใจที่เจ็ด
ศูนย์นี่ก็ชอบเป็น70ก็ได้เป็น50ก็ได้ ท่านไหนที่มัก50ก็เอาจับไปค่ะ มักศูนย์ไหนก็จับไปค่ะ มัก70ก็จับไปค่ะ
60นี่หาบ่ได้แล้วล่ะ
60ก็นี่มีศูนย์จ้ะก็เป็น06 60ก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าสูตรของ เฮานี่ เป็น10ล่าง
อ่า
มีความสามารถไปหลักหน่วยได้
อ่า
อันนี้นานๆเราก็จะไปหลักหน่วยงวดก่อนหันกะงวดก่อนๆพุ่นกะ เป็นหลักหน่วยเนาะ
อ่า
มาที่เจ็ดกะมาที่67เป็นหลักหน่วยงวดว่าหันมาหลักสิบกะมาตรงหลักสิบค่ะ
อ่า
งวดนี้มันจะเปลี่ยนเป็นหลักหน่วยบ่อันนี้เขาก็บอกกันไว้ค่ะ บนล่างกันบนได้เด้อค่ะ เด้อ
ลากกันบนไปน้ำเลยดิ
ล่างกันบน แต่ว่าตามสูตรนี่เจ็ด จะบ่ไปบนค่ะ
อืม
เจ็ดคือ เราไปเกี่ยวเข่าอยู่แล้วค่ะละมา
ไอ้ยะเกี่ยวก้อนโมแท้
เรามาได้แค่ล่างค่ะ
ที่ไปเกี่ยวแต่ก้อนโมแท้ มาพี่น้อง
มันจะเข้าล่าง
ทุกท่านแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เด้อ สำหรับท่านที่รอคอยเด้อค่ะ ถือใจจังใดกับคอมเมนต์มาเว้ากันเด้อค่ะ เด้อว่ามันครู ท่านใดที่มีครู
อ่า
คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อว่าครูมันจะต้องเป็นตัวนี้
อืม
มันสิมักศูนย์เป็นศูนย์หยังเป็นเจ็ดหยัง
อืม
คอมเมนต์มาให้เฮาเบิ่งนำได้เด้อค่ะ เด้อ ให้ท่านอื่นเบิ่งนำเพราะว่าคอมเมนต์ให้ท่านอื่นจะอ่านคือกันค่ะ
โอ้
ชอบ
7เด่น7รอง0
ค่ะ
เด่น7รอง0พี่น้อง
แม่นท่านจะชอบหรือว่าชอบก็คอมเมนต์กันมาค่ะ แต่ว่าคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่าเขาก็คัดเด่นๆคัดมาจนหัวงอกพุ่นล่ะค่ะ คัดคัดคัดแน่หลาย
เอาง่ายๆว่านี่ใส่บุคลากร7ท่าน ตัวเลขตกผนึกอยู่ที่7กับ 0
มาเพิ่มเด้ มาเพิ่มอีกสองอาจารย์ แต่ว่าทะลุ7ไปหมดทั้ง7เลยค่ะ
ตัวเดียวกันปัด
แมนตัวเดียวกันหมด มันจะมีอยู่แค่ศูนย์ที่แปลงมาน้ำโมอยู่สามสูตรแค่นั้น
เอาขอบคุณใจยังครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านเสียงสอดแจกเจ้านายพี่น้องเพราะเฮ็ดงานนอกสถานที่ได้มือนี้ เอาไปโชคให้หมานครับ FC ทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดจะไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล สิหาตัวจับคู่กับใส่วิเคราะห์ที่ดีพี่น้องหาโชคหาหมานเนาะ
ค่ะ วิเคราะห์เบื้องก่อนค่ะ วิเคราะห์เบื้องก่อน
เอาขอบคุณใจยังครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมด้วยพี่น้องกดกระดิ่งไปพร้อม
แมน ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ